สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงชาวราศีมีน มีนในเดือนสิงหาคมเป็นเดือนอาริ เปลี่ยนแปลงเดินทาง โยกย้ายย้ายที่อยู่แดนไกล เคลียร์หนี้เคลียร์สินปัญหาอุปสรรคมาครบจบที่มีน <laughs> ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมาว่ากัน นะมีนคือมีดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเนาะพฤหัสตอนนี้เล็งกับ ราหูที่เป็นคู่ เขาเรียกอะไร คู่อสูรอ่านะคุณจะเห็นว่าวงการสงฆ์ตอนนี้นะ ถูกเปิดโปง นะ และ อลัชชีทั้งหลาย ก็จะ ตกนรกหมกไหม้ไป อันเนื่องมาจาก ดาวพฤหัสคือดาวจงคุณได้ปรเกษตรและเป็นอุจจาวิราช และดาวราหูได้เกษตรที่ภพวินาศเห็นไหม ช่วงนี้กำลังของดาวราหูมันพ่ายแพ้ พ่ายแพ้ต่อแม้จะเป็นเกษตรก็เหอะใช่ไหม แต่มันอยู่ในภพลาภะดวงเมืองและอยู่ในภพวินาศของคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่แหละ อลัชชีถูกเปิดโปงทำลายทำลายความเสื่อมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะคะแต่เรื่องดีคือได้สังคายนา ระบบการปกครองของศาสนาพุทธของเราเองระบบสงฆ์นะคะทีนี้มาดูว่า เมื่อพระฤหัสตึงกับราหูในดวงของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาดูดาวอื่นก่อนนะ ดาวศุกร์ เข้าภพปุตตะในวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมได้ราชาโชคสัมพันธ์มรณะปุตตะสาชาปุตตะก็อะไรได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเงินเดือนใช้เรื่องการเงินดีขึ้นนะคะแต่ต้องระวังโรคประจำตัวและบริวารทำเรื่องเสียหายมาให้ใครที่อยากมีบุตรช่วงนี้อาจจะยากสักหน่อย นะหรือคุณอาจจะ มีสุขภาพ ไม่ดีหรือลูกคุณอาจจะสุขภาพไม่ดีด้วยก็ได้ นะคะคุณต้องระวังนะอย่าประมาทเลินเล่อนะ คุณอาจจะ ดีใจจนเหลิง นะดีใจเรื่องเงินจนเหลิงแล้วทำให้ใช้เงินผิดประเภทอันนี้ระวังนะคะเพราะว่า มีนเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามคือคุณเป็นดาวพฤหัสนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแบบว่า มีเรื่องเฉาข่าวโลกีเข้ามาเกี่ยวมีเรื่องสีเทาๆเข้ามาเกี่ยวพวกมันจะพลิกดวงจากดีให้เป็นร้ายทันทีต้องระวังเตือนชาวราศีมีนเลยนะถ้าคุณไปหลง หลงหลง อวิชชาหรืออะไรพวกนี้บางทีมันกู่ไม่กลับด้วยความที่ คุณเป็นพฤหัสคือเชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไปเพราะดาว มันมีดาวอื่นมาทำมุมไม่ดีให้ก็กลายเป็น เอาไม่อยู่เหมือนกัน อาทิตย์เป็นเกษตรในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมอยู่ในภพอลิอลิอลิแข็งแรงหนี้สินแข็งแรงคุณจะถูกทวงหนี้คุณจะถูกตามหนี้หนี้เก่าๆจะกลับมาหาคุณต้องรีบเคลียร์หนี้ให้ได้ นะหนึ่งเดือนเต็มๆที่คุณจะวุ่นวายกับเรื่องนี้ถ้าคุณหนีคุณจะโดนใช้คำพูดนี้เลย นะคะเพราะเดือนนี้เป็นเดือนปัญหาอุปสรรคแน่ๆ นะ แต่ด้วยความเป็นเกษตรและอาทิตย์ของคุณเนี่ย แข็งแรง หมายความว่า อุปสรรคแข็งแรง เราเป็นดาวพฤหัส เนาะแล้วอยู่ตำแหน่งพันธุ ก็แข็งแรง อยู่ที่การใช้สติปัญญาและอีโก้ ไม่เยอะเกินไปของคุณ จะแก้ปัญหาได้หรือไม่ก็พิสูจน์กันตรงนี้ละเดือนนี้เลยเป็นเดือนพิสูจน์ว่าชาวราศีมีนจะรอดพ้น หรือไม่ถ้ารอดพ้นก็รุ่งเรืองไปยาวๆในเดือนตุลาคม ดาวพุธเข้าภพอริในวันที่ยี่สิบห้าได้ตำแหน่งดีมากสัมพันธ์พันธุอาริปัตตนิอาริเนี่ย ต้องระวังคู่ครองป่วยคู่สัญญามาเป็นศัตรูคู่หนี้ จะสร้างปัญหา นะมีอุปสรรคในการต่อสัญญา นะคะ ระวังไปเป็นหนี้เพื่อไปใช้ในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ไปเรื่องฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ไปเรื่องจัดงานบันเทิงเริงรมย์ ไปตายเอาดาบหน้าอันเนี้ยถือเป็นเรื่องเสียหายนะ ต้องระวังมีปัญหากับญาติพี่น้องด้วย ถ้าพูดจากันไม่ดีญาติพี่น้องจะกลายมาเป็นศัตรูคู่แข่งได้นะคะดาวอังคาร สัมพันธ์สุภาปัตตนิกดุมภาปัตตนิก็ได้ก็ ในขณะเดียวกัน คุณก็จะได้ คู่สัญญาในบางคนมาส่งเสริม และ ใครก็ตามที่มีดาวพุธดาวพฤหัส ดาวเสาร์ อยู่ด้วยกันคุณจะได้ผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องการเงินหรือคุณจะได้เจอคู่สัญญาที่มีทรัพย์เข้ามาเติมให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้คนโสดจะได้เจอคู่ที่ดีคนมีครอบครัวคุณจะได้พึ่งพาคู่ของคุณในเรื่องการทำงานการทำธุรกิจ ทีนี้ดาวสำคัญอีกดาวคือดาวเสาร์เนาะเสาร์เจ้าของภพลาภะเดินไม่ปกติเดินมนเดินพักในวันที่สิบสามกรกฎาคมถึงสิบธันวาคมเสาร์กุมลัก ดาวประจำตัวพฤหัสอยู่ที่พันธุได้ปรเกษตรและอุจจาวิราชได้องค์เกณฑ์ นะเป็นอัมพุเกณฑ์เจ็ดตึงกับ เอ่อมฤตยู และพฤหัสตึงกับ เอ่อ ราหู นะคะ เสาถอยหลังก็เท่ากับให้เราเสื่อมทรัพย์มีรายจ่ายเข้ามาเสียหายจาก คู่สัญญาถึงวันที่สิบแปดสิงหาคมดาวอังคารและ ดาวเสาร์เล็งกันที่ลัคนาในวันที่สิบสิงหาอันตรายมากถึงขั้นแตกหักกับผู้ใหญ่หรือเจ้านายได้ภาระหนี้สินคดีความแพ่งดาวเสาร์เข้ากรกฎเป็นประเสียหายจากบริวาร นะคะบางคนตกงานแต่พึ่งพาญาติได้จากแรงที่ดาวพฤหัสได้อัมพุเกณฑ์ก็ยังมามีช่วยได้คุณยังดีนะ เดือนนี้พฤหัสคุณได้ตำแหน่งดีมากๆและดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งดีดาวพุธก็ยังได้ตำแหน่งดีถึงแม้ว่าจะอยู่ในภพอริ อะไรยังไงก็ตามเพราะว่าดาวมันมากระจุกอยู่ไงนะการเงินเนี่ยสิบหกถึงยี่สิบดีขึ้นการงานสิ้นเดือนเดินทางดี ต้องระวังอย่าเซ็นเอกสารโดยไม่ตรวจสอบเด็ดขาดนี่จะเกิดความเสียหายเรื่องคดีความความรัก เอ่อเขาเรียกอะไร ถึงแม้จะไกลกันนะแต่หัวใจก็ส่งถึงกันได้ดี ชั่วโมงนี้ หลังวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมเนี่ยทุกอย่างจะคลี่คลายคุณต้องประคองไปให้ได้เพราะว่า เอ่อยี่สิบเจ็ดกันยา อังคารได้มหาจักร อยู่ในภพปัตตนินะ คู่สัญญาจะมาช่วยคุณแต่อย่างที่บอกไงว่า อังคารมันมาจากสุภะและมาจากกระดุมพระนะคะแต่ก่อนอังคารจะมาถึงภพเนี่ยเขาจะอยู่ในภพอริก่อน นะดังนั้นก็คือ ปัญหา จะทำให้คุณได้เจอคู่ ครองที่ดีคู่สัญญาที่ดีคู่ลูกค้าที่ดีดังนั้นก็อดทนไว้แล้วก็อย่าอย่าพยายามใช้เงินแบบผิดประเภท นะคะแล้วก็อย่าพยายามไปคบ คนไม่ดี นะเพราะว่าบางทีเนี่ย พฤหัสเนี่ยฉลาด รอบรู้นะแต่ไม่เฉลียวบางทีไปเจอพวกอวิชชาทำคุณไสยเข้าเจอพวกมิจฉาชีพหลอกล่อป้อยอเพราะพฤหัสเนี่ยใครพูดคำหวานให้โอ้โหชื่นชมยินดีแล้วจับจุดถูกนี่นะไปกันใหญ่เลยพอหลงมาทางนี้กลายเป็นถูกหลอกถูกโกงได้อันนี้ต้องเตือนขอให้ชาวราศีมีนผ่านเดือนนี้ไปให้ได้นะคะขอบคุณที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย